If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ข่าวลือโทมัสปาเตเล็งย้ายทีม หลังไม่ค่อยได้ลงสนาม มีรายงานข่าวว่าโทมัสปาเตกำลังพิจารณาอนาคตของเขาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม หลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ แข้งทีมชาติกาน่าได้รับบาดเจ็บเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้ โดยเขาเกือบจะย้ายไปค้าแข้งในซาอุ เมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา ในขณะที่ทีมจากลีกของอิตาลีก็ตามติดเขาเช่นกัน โดยคาดว่าปืนใหญ่กำลังมองหากองกลางตัวใหม่เขามาแทนที่เขา ในขณะที่ชื่อของดักลาสลุยก็อยู่ในลิสต์ของพวกเขา สื่อชื่อดังออกมาเผยว่าปืนใหญ่วางตัวสตาร์ของราชันชุดขาวเป็นเป้าหมายแรกในช่วงหน้าร้อนปีหน้า ฟุตบอลทรานเฟอร์สื่อชื่อดังออกมารายงานข่าวว่าทีมปืนใหญ่ได้ทำการวางชื่อของชูอาเมนี่กองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศส ของทีมราชันชุดขาวเป็นเป้าหมายลำดับหนึ่งสำหรับการปรับปรุงขุมกำลังในช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ รายงานระบุว่ามิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ เริ่มทำการสำรวจความเป็นไปได้ ในการมองหามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาร่วมทีม หลังจากโทมัสปาเตและจอร์จินโญ่สองห้องเครื่องในทีมชุดปัจจุบัน เริ่มมีอายุมากขึ้น และอาจอำลาทีมหลังจบฤดูกาล จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มิเกลอาเตต้าต้องการมิดฟิลด์ระดับท็อปเข้ามาร่วมงานด้วย และชื่อของชูอาเมนี่ก็อยู่ในลำดับแรกที่ต้องการตัว โดยมองว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีมีอายุน้อย และสามารถยืนเป็นตัวหลักของทีมไปได้อีกหลายปี อย่างไรก็ตามนอกจากชูอาเมนี่แล้วมิเกลอาเตต้ายังให้ความสนใจมิดฟิลด์จากศึกลาลีกาของสเปนอีกหนึ่งราย คือมาตินซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซเซดัดซึ่งอยู่ในข่ายพิจารณาของปืนใหญ่มาตลอด แต่ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นสำหรับชูอาเมนี่ยังมีสัญญากับชุดขาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวราว แปดสิบ ล้านปอนด์ ทีมเชลซีเตรียมลองหยอดซื้อแรมเดลทดสอบปืนใหญ่ ทีมเชลซีจะลองทดสอบปืนใหญ่ในเดือนมกราคมว่าจะพร้อมขายแรมเดลผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลหรือไม่ เดลี่เมลสื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าทีมเชลซียังคงไม่พอใจกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบัน โดยจับตามองสถานการณ์ของแรมเดลกับต้นสังกัดปืนใหญ่ที่เสียตำแหน่งตัวจริงไปให้กับดาบิดรายาหลังจากเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไปได้ไม่นาน รายงานข่าวระบุว่าทีมเชลซีพร้อมที่จะหยอดข้อเสนอขอซื้อแรมเดลทาบทามไปยังปืนใหญ่ เพื่อดูว่าสโมสรคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนจะยินดีรับฟังข้อเสนอหรือไม่ แม้ทางมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมายืนยันในฤดูกาลนี้ต้องการ rotation ตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ปรากฏว่าดาบิดรายาลงสนามในเกมลีกต่อเนื่อง หก เกมติดต่อกันแล้ว นับตั้งแต่เบียดแย่งตำแหน่งมาจากแรมเดล อย่างไรก็ตามดาบิดรายาถูกวิจารณ์อยู่ไม่น้อย เรื่องฝีมือการเซฟที่ด้อยกว่าแรมเดล อีกทั้งการต่อบอลสั้นจากหน้าประตูตัวเองหลายครั้ง เล่นเสียงเกินไปและเสียบอลให้คู่แข่ง เพียงแต่โชคดีที่ยังไม่เสียประตูในลักษณะนั้น แต่ดูเหมือนว่ามิเกลอาเตต้าจะชื่นชอบแนวทางนี้ ในปัจจุบันผู้รักษาประตูมือหนึ่งของผู้จัดการทีมโปเชติโน่คือโรเบิร์ตผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน ที่ย้ายมาจากทีมไบรตันค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา แต่ผลงานที่ปรากฏตลอด สิบเอ็ด เกมที่ลงสนามในทุกรายการ ถือว่าปานกลางไม่มีอะไรโดดเด่น ปืนใหญ่ส่งเจซุสสแกนอย่างละเอียด หลังเจ็บจากเกมแชมเปี้ยนลีก รายงานข่าวล่าสุดปืนใหญ่ส่งตัวกาเบรียลเจซุสกองหน้าตัวเก่งไปสแกนอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย ที่เกิดขึ้นจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บุกเอาชนะเซบีย่า สองต่อหนึ่ง กองหน้าทีมชาติบราซิลลงสนามเป็นตัวจริง แต่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามก่อนหมดเวลา เก้า นาทีให้เอ็นเคเทียลงสนามมาแทน มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมายอมรับว่าการเสียเจซุสออกจากสนามนั้นไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย แม้ว่าตัวนักเตะจะบอกว่าอาการบาดเจ็บนั้นไม่ได้รุนแรงก็ตาม จากรายงานล่าสุดของสื่อชื่อดังออกมาระบุว่าเจซุสถูกส่งไปตรวจอย่างละเอียดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในขณะที่คนอื่นลงซ้อมตามปกติหลังจากบินกลับมาจากสเปน กาเบรียลเจซุสเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วทำให้ไม่ได้เล่นอย่างเต็มที่แถมฟอร์มการเล่นก็ตกลงไป โดยฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว สิบเอ็ด เกม ทำ สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ เอียมไรออกมาชื่นชมโทมิยาสุฟอร์มแกร่งทุกครั้งที่ลงสนาม เอียมไรอดีตกองหน้าตำนานของปืนใหญ่ออกมาชื่นชมโทมิยาสุทำผลงานได้ดีในทุกครั้งที่เขาได้ลงสนามและแทบไม่มีใครเลี้ยงผ่านได้เลย โทมิยาสุเพิ่งลงตัวจริงช่วยให้ทีมปืนใหญ่บุกเอาชนะเซบีย่า สองต่อหนึ่ง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม บี เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่แฟนปืนใหญ่โหวตให้เจ้าตัวคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยม แม้ที่ผ่านมากองหลังทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้จะลงเป็นสำรองส่วนใหญ่ แต่ทำผลงานยอดเยี่ยมมาโดยตลอด และได้รับการเชียร์มากขึ้นให้ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงแทนที่ของซินเชนโก เอียมไรออกมากล่าวถึงแข้งจากแดนอาทิตย์อุทัยว่า ผมมีความสุขเสมอเมื่อได้เห็นโทมิยาสุได้ลงสนามตัวจริง เพราะไม่มีใครผ่านไปได้เลย เขามีทั้งความแข็งแกร่ง ความเข้าใจในตำแหน่งการเล่น และเมื่อได้บอลก็ไม่มีปัญหาในการผ่านบอลไปข้างหน้า มันหาได้ยากมากที่จะมีใครสักคนเลี้ยงผ่านเขา เขาเป็นนักเตะที่ไว้ใจได้ เขาเล่นได้ในระดับ แปดเต็มสิบ ในทุกสัปดาห์เลย กาเบรียลเจซุสมีความมั่นใจว่าทีมปืนใหญ่ไปถึงแชมป์ของแชมเปี้ยนลีกได้ กาเบรียลเจซุสดาวยิงทีมชาติบราซิลของทีมปืนใหญ่ออกมาประกาศด้วยความมั่นใจว่าทีมของตนมีดีพอถึงขั้นได้ลุ้นแชมป์ในรายการแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ แม้สถานการณ์ของรอบแบ่งกลุ่มยังไม่แน่ไม่นอนชนะ สอง แพ้ หนึ่ง จาก สาม เกมแรก ปืนใหญ่ของมิเกลอาเตต้าบุกไปพ่ายลองที่ฝรั่งเศสในนัดที่ สอง ส่งผลให้เกมบุกเอาชนะทีมเซบีย่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเป็นสถานการณ์บังคับต้องมีคะแนนแต่ทีมปืนใหญ่ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการบุกเอาชนะ สองต่อหนึ่ง กาเบรียลเจซุสทำผลงานยอดเยี่ยมในเกมวันนั้นโดยการจ่ายสวยๆให้กาเบรียลมาติเนลลี่ยิงประตูนำหนึ่งต่อศูนย์ก่อนที่ตัวเขาเองจะยิงประตูสุดงามนี้เป็นสกอร์ สองต่อศูนย์ แม้จะเอาชนะเกมล่าสุดนี้ปืนใหญ่ยังต้องการผลงานที่ดีต่อเนื่องในอีก สาม เกมที่เหลือ ซึ่งจะพบกับทีมเซบีย่าในเกมเหย้าและจากนั้นต่อด้วยการเจอกับลองเกมเหย้าและทีม พี เอส วี ในเกมเยือน นี่คือรายการที่ผมรักไม่ต่างจากเกมลีกอดีตดาวยิงแมนซิตี้เผยทุกรายการต่างก็เป็นการแข่งขันที่ผมรักเพราะผมรักที่จะเล่นฟุตบอล นับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เล่นแชมเปี้ยนลีกมีเกมประเดิมสนามยิงประตูได้ผมยังไม่เคยไปถึงแชมป์มาก่อนผมกำลังมองถึงมันอยู่สำหรับถ้วยที่แสนจะงดงามถ้วยนี้ แน่นอนว่ามันจะไม่ง่ายแต่ผมคิดว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นก่อนเป็นอันดับแรกถ้าเราไม่เชื่อมั่นกันแล้วเราก็ไม่มีทางทำได้เด็ดขาด